ต้นมะนาวของอิงนะคะ ตอนแรกอะมันเป็นใบแก่แล้วอิงก็รีบเอาใบแก่มันทิ้งแล้วก็เหลือไม่กี่ใบเองแล้วอิงก็เอาฮอร์โมนไข่ฉีด แล้วตอนนี้อะเนี่ยผลิดอกออกใบนะคะ แล้วก็มีดอกด้วยนี่ไง นี่มะนาว ออกดอกตั้งหลายที่ในนั้นอีกนั่น ดอกนะคะ ตรงนี้ นี่ ดอกมะนาวนะคะ ตรงนี้อีก ซ่อนอยู่ตรงเนี้ยนี่ ลุ้นนะคะ ว่าอิงจะได้กินมะนาวไหม หลังจากที่ต้นกล้วยที่อิงเอามาจากบ้านเรานะคะ อยู่กับอิงมา 5-6 ปี แล้วปีนี้เขาทนหนาวไม่ไหวก็เลยตาย มะนาวเอามาสองต้น ตอนนี้เหลือมะนาวแป้นต้นเดียว นี่มีดอกแล้ว นั่นอีก นี่อีก นี่อีก ถ้าเป็นบ้านเรามันก็จะรู้สึกธรรมดาใช่ไหม แต่นี่ในญี่ปุ่นน่ะ แล้วอิงก็ปลูกบนดาด เอ้ย ตรงระเบียงหลังบ้านน่ะ ชั้น 3 อ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ต้นอันนี้อิงเรียกว่าต้นวาสนานะคะ อายุแก่กว่าโซล่า อิงซื้อมาตั้งแต่โซล่ายังไม่ท้องโซล่าเลยค่ะ ตอนนี้โซล่า 16 ขวบแล้ว 17-18 ปีแล้วมั้งต้นเนี้ย